ครับผมหัดทำเกษตรยามว่างร่วมกับซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี เหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยครับผม วันนี้นะครับก็อ่ะเก็บภาพบรรยากาศยามค่ำคืนมาฝากเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยครับกับบ่อหอยนะครับเพื่อนๆ อ่าบ่อหอยปังนะครับ คลิปนี้นะครับผมอ่าได้เปลี่ยนชนิดอาหารอีกแล้วเพิ่มเติมเข้ามาเป็นอาหาร อ่าชนิดใหม่นะครับเพื่อนๆที่เอามาลงในบ่อนะครับเพื่อนๆให้ อ่าหอยของเราได้กินนะครับก็เป็นอาหารที่อ่าพืชผักที่หลงเหลือจากใน ครัวของเรานั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่า อันนี้ก็ นะครับ อ่าอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับตอนนี้ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้เห็นขาวๆอยู่ณตอนนี้นะครับเพื่อนๆไม่ใช่อะไรที่ไหนนะครับก็คือ บวบนั่นเองนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็คือบวบที่ค่อนข้างจะเฉาแล้วนะครับเพื่อนๆอ่าไม่ค่อยสดสักเท่าไหร่นะครับแต่นะครับเวลาเราเอามาลงในบ่อนะครับก็รู้สึกว่า หอยนะครับชอบเป็นพิเศษเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ นะครับหอยชอบเป็นพิเศษเหมือนกัน นะครับก็ ไม่ได้แตกต่างกัน กับ ในส่วนของ ตำลึงนะครับเพื่อนๆนะครับ ในกลุ่มของตำลึงนะครับตำลึงหรือว่าแตงกวากลุ่มนี้แน่นอนครับเพื่อนๆ หอยชอบอยู่แล้วนะครับใบพืชสดนะครับเพื่อนๆ นะครับ อ่าและก็คลิปก่อนหน้านี้เราก็ได้เอาผักก้านตรงลงไปนะครับเพื่อนๆ นะครับเอาผักก้านตรงลงไปให้หอยกินนะครับหอยก็ยังคงชื่นชอบอยู่เหมือนเดิมนะครับ อ่ารอบนี้นะครับมีบวบอยู่ในครัวนะครับบวบมีอ่าอันนี้มีมีมีปูด้วยนะครับ ปูก็ยังคงอยู่ในบ่อของเราเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับเพื่อนๆนะครับนี่สองสามตัวครับพี่น้องนะครับ บวบนะครับ บวบที่อ่าได้มานะครับก็คือบวบอ่าคล้ายๆกับว่ามีหนอนอยู่ข้างในนั่นแหละนะครับเห็นไหมเพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะครับว่ามีรอย หนอนเจาะกินข้างในนะครับก็เลยไม่เอาไปทำอาหารนะครับเพื่อนๆก็ นะครับเอามาโยนลงในบ่อนะครับเพื่อเป็นอ่าเพื่อทดสอบว่า นะครับหอยของเราจะกินบวบไหม นะครับ อ่า จากการที่เราเอานะครับในส่วนของบวบมาลงในบ่อนะครับก็ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนั่นแหละนะครับก็คือหอยออกมากินนะครับทั้งทั้งที่ นะครับเพื่อนๆบวบชุดนี้ไม่สดนะครับ บวบไม่สดนะครับเวลาเราเอามือไปบีบนี้จะนิ่มๆแล้วนะครับเพื่อนๆก็น่าจะหลายวันแล้วล่ะนะครับ อ่าถึงแม้ว่าบวบของเรานะครับ จะไม่สดนะครับหอยก็ยังคงออกมากินนะครับเพื่อนๆอ้าวบวบจังใดว่าสะท้อนแสงเถอะพี่น้องนะครับขาวจั๊วเลยปะที่นี่แสบตาบ่ละบาดนี้ นะครับไปที่ขาวๆนะครับบวบครับอ้าว บวบกลายเป็นจุดเด่นเลยครับมองไม่เห็นหอยเลยครับเพื่อนๆอ่าเห็นหอยแล้วนะครับเพื่อนๆเห็นไหมเออเพิ่งรู้นะเนี่ยว่า อ่าบวบสะท้อนแสงนะครับเพื่อนๆ นะครับบวบสะท้อนแสงนะครับ อ่าเราจะเห็น อ่าบวบชัดเจนมากเลยแต่ไม่เห็นตัวหอยนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่า วันนี้ก็นะครับเอามาทดสอบให้เพื่อนๆดูนะครับว่าหอยนะครับ อาจจะชอบกินในส่วนของบวบมากน้อยแค่ไหนนะครับเพื่อนๆแล้วก็อยากให้เพื่อนๆติดตามกันต่อไปว่า หอยนะครับที่กินบวบไปแล้วนะครับหอยจะตายหรือไม่นะครับเพื่อนๆอันนี้จับ อันนี้เพื่อนขามบอมาเองครับพี่น้องนะครับปูปกติปูผมเอาไว้ในบ่อของ อ่า ปูกับหอยอยู่ด้วยกันนะครับแต่ทีนี้เขาปีน ปีนข้ามมาอยู่ในบ่อของอ่าปลาไหลนะครับเพื่อนๆปีนข้ามมาอยู่ในบ่อของปลาไหลก็เลยต้องจับจับคืนมาไว้ที่เดิมนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่าผมกะว่าจะให้เขาผสมพันธุ์แล้วก็ออกลูกนะครับแต่ เบิ่งทรงแล้วมันบ่คือดอกพี่น้องนะครับ อ่าไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับเพื่อนๆนะครับแต่ไม่แน่ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่า จะได้ลูกปูออกมาไหมนะครับเพื่อนๆนะครับ เอ่อแต่ตอนนี้ ตอนนี้เราก็มาดูในส่วนของนี่แหละนะครับ อ่าเพื่อนๆจะเห็นเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่า อ่าในบ่อนี้ไม่ได้มีเฉพาะบวบนะครับก็ยังคงมีในส่วนของใบตำลึงนะครับก็ นะครับเปรียบเทียบกันให้เพื่อนๆเห็นเลยนะครับว่าอ่า บวบกับใบตำลึงนะครับทีนี้นะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นอ่าเป็นลักษณะแบบนี้แหละนะครับ ระหว่างบวบกับใบตำลึงนะครับเพื่อนๆบวบกับใบตำลึงที่เห็นนี่แหละนะครับหอยจะเลือกกินอะไร นะครับก็ให้เพื่อนๆดูอ่าชัดๆกันไปเลยนะครับ เห็นไหมความแตกต่างนะครับ อ่า รู้สึกว่าณตอนนี้นะครับ บวบนะครับบวบจะมาล้มแชมป์แล้วนะครับบวบจะมาล้มในส่วนของอ่าใบตำลึงแล้วก็ผลตำลึงนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่าหอยจะชอบกินบวบมากกว่าใบตำลึงด้วยนะครับเพื่อนๆอ่าณเวลานี้นะ นะครับ แม่นะครับไม่คิดว่าบวบนะครับจะมาล้มแชมป์อย่างใบตำลึงได้นะครับตอนนี้ นะครับ บวบมาเป็นลำดับที่หนึ่งแล้วนะครับเพื่อนๆจากการที่เราจัดลำดับไว้นะครับเพื่อนๆนะครับก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนั่นแหละนะครับสุดยอดไปเลยนะครับ อ่าพอทิ้งบวบลงในบ่อนะครับผ่านไป สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ จาก จากหอยที่เกาะอยู่ใบตำลึงก็ทยอยมาเกาะกันที่ ผลบวบกันแล้วนะครับ อ่าอันนี้บวบที่เรามาแกงใส่ปลานะครับเพื่อนๆอ่าในส่วนของบวบงูนะครับบวบงูนี้ผมยังไม่รู้นะเพราะว่า อ่าบวบงูค่อนข้างจะมีกลิ่นฉุนสักนิดนึงแต่ว่าแถวบ้านผมยังไม่มีนะครับไม่มีตอนนี้นะครับบวบงู นะครับก็ให้กิน บวบที่เราไปแกงใส่ปลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับนี่ก็เป็นบวบเหมือนกันนะครับในบ่ออนุบาลบ่อที่สองนั่นแหละนะครับเพื่อนๆนะครับก็ อ่ะนะครับ เป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งนะครับเพื่อนๆในส่วนของบวบนะครับที่เอามาลงในบ่อหอยนะครับเพื่อนๆนะครับก็ถือว่า อ่าเป็นอาหารอีกชนิดหนึ่งนะครับที่หลงเหลือจากการ ทำกับข้าวนะครับเพื่อนๆก็ ทดลองเอามาลงในบ่อให้เพื่อนๆได้ดูได้รู้ได้เห็นกันนะครับว่า สุดท้ายแล้วนะครับหอยก็กินบวบเหมือนกัน นะครับ อ่ามันก็ อ่าเป็นอีกอย่างหนึ่งที่น่าคิดนะครับเพื่อนๆบวบอยู่ตามป่าตามกองขยะตรงไหนที่เขาทิ้งขยะก็มักจะมีผลบวบนะครับเออน่าคิดน่าน่าคิดน่าคิดนะครับอ่าเราอาจจะไปหาตามธรรมชาติมาลงในบ่อของเราก็ได้นะครับเพื่อนๆนี่แหละนะครับก็เป็นอาหารทางเลือกอีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆนี่เห็นไหม นะครับ ระหว่างใบตำลึงนะครับกับบวบนะครับหอยเลือกกินบวบ นะครับเพื่อนๆ นะครับเป็นจังไดล่ะพี่น้องบัดที่นี่นะครับ โอ้ยบวบสะท้อนแสงครับมองไม่เห็นตัวหอยเลยครับเพื่อนๆนะครับ นี่แหละนะครับก็เป็น อาหารอีกชนิดหนึ่งนะครับที่ภูมิใจนำเสนอ เอามานำเสนอให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี สำหรับผู้ที่ท่านที่ทำการเลี้ยงหอยอยู่นะครับก็ นะครับ ลองไปเอามาให้หอยกินได้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันอีกรอบนึงนะครับว่า หอยกินแล้วจะตายไหมนะครับ อ่าหอยกินแล้วจะมีอาการเป็นอย่างไรจะเมาไหมนะครับเพื่อนๆแต่ที่แน่ๆตอนนี้ไม่ตายนะครับเพื่อนๆเอาคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี พบกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆสวัสดีครับ